ล่าสุดนะครับพี่ๆที่วัดพระแก้วพนักงานแทบจะเอาไม่อยู่นะครับ มาเตอแตกทะลักเข้ามาแบบนี้ สุดจะเชื่อจริงๆเนาะ อันนี้นะครับคือต่อแถวหลายกิโลเมตรนะต่อมาตั้งแต่วัดโพเลยนะครับ บรรยากาศ
ไปท้ายแถวครับมาไปท้ายแถวครับ
ขณะนี้ 10 นาฬิกานะครับตอนเช้านักท่องเที่ยวทะลักมานะครับเต็มไปหมดนะครับผู้คนล้นวัดพระแก้วนะครับเยอะจริงๆนะครับเจ้าหน้าที่ทำงานแบบ ดูนี่นะครับทะลักมาทุกจุดนะครับไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ ตรงนี้เป็นชาวฝรั่งนะครับพี่ๆ FC เนาะ ฝรั่งก็ทะลักมาคนก็ทะลักมาอันนี้คือต่อแถวเนาะ ป้าเตอร์ถ้าจะเข้าวัดพระแก้วต้องไปต่อแถวจาก ตรงนี้ไปถึงนู้นนะครับ โอ้โหบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ต้องต่อแถวนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับเข้าไปชมบรรยากาศข้างในวัดพระแก้วเนาะ แต่ว่ารอบนอกนี่เยอะเกินไปแล้วนะครับ อ๋ออันนี้เข้าไม่ได้เดี๋ยวไปเข้าทางนั้นดีกว่า มันไกลเกินนะ เมื่อกี้นะครับพี่ๆผมก็ต้องเดินอ้อมนะครับประมาณ500กว่าเมตรนะครับ อ้อมไปก็เป็นกิโลหนึ่งเลยนะครับเกือบสุดวัดนะครับข้างหลังนู้นนะครับ เพราะว่าเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ เดินอ้อมไปเยอะมากนะครับ
ไปวัดมาแล้วเขาบอกว่าไม่เข้าวัดให้ออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วเข้าประตูนี้มา
กว่าจะได้เข้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
วุ่นวาย
พม่าก็เยอะนะครับพี่ๆมาวัดพระแก้ววันนี้เนาะ แรงงานพม่าเยอะนะครับที่อยู่ในประเทศไทย ต้องต่อแถวนะครับต่อแถวยาวเหยียด
ပထမကိုသွားချင်တော့အရှိပါရ
<laughs> แดดด้วยนะครับพี่ๆแดดมากนะครับ 10 โมงกว่าๆ ผู้คนทะลักมาแบบนี้นะครับ คนว่าแมนเส้นข้าวปุ้นนะครับ คนว่าแมนมดนะครับโอ้ย ก็มีทัวร์รถทัวร์ต่างๆนะครับมาจอดให้นักเที่ยวเข้า เยอะเกินคำบรรยายนะครับ เข้าไปเลยก็ไม่ได้นะครับต้องไปต่อแถวอีก ยาวเหยียดเนาะ กาดทางเข้าครับวัดพระแก้ว ต้องได้ไปต่อแถวอีก วนเข้านะครับประมาณ หลายกิโลเนาะ เพราะว่าวนมาจากตรงนู้นแล้วก็มาวนจากตรงนี้นะครับนี่ครับฝรั่งนะครับมาเป็นกลุ่มทัวร์เพื่อนก็ อยากเข้าวัดพระแก้วนะครับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับเต็มไปหมดนะครับกลุ่มทัวร์ ดู แคบไปไฟในพริบตานะครับวัดพระแก้วดูแคบไปภายในพริบตา ฝั่งนี้จะเป็นกลุ่มทัวร์นะครับกลุ่มทัวร์ต่างชาตินะครับ ต่างชาติมาเยอะมากนะครับพี่ๆนี่ครับ ป๊าเตอ ถ้าคิดตังค์นี่บอกกันเลยนะครับวันนี้ รายได้มหาศาลจริงๆเนาะ เกินคำบรรยาย นี่ครับผมก็จะมาต่อแถวตรงนี้ครับพี่ๆ สุดแถวอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไป ก็พาชมบรรยากาศรอบๆนอกก่อนเนาะ คนเยอะเกินคำบรรยาย
คนไทยเตรียมบัตรประชาชนนะครับไม่มีบัตรก็เข้าไม่ได้นะครับ จ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้ยังไม่หมดนะครับพี่ๆยังได้ต่อแถว ได้ต่อแถวบ่
ไปตรงไป
ไปตรงไปเนาะ ป้าเตอ สุดวัดโพเลยนะครับกว่าจะได้เข้า เดินมาตลาดฝั่งถนนมหาราช นี่เป็นพม่าแล้วครับพม่ามาเป็นกรุ๊ปทัวร์ ไปหมดแล้วครับไม่ได้หมดแค่นี้นะครับพี่ๆเห็นไหม ฝั่งถนนตรงนั้นก็เต็มเหมือนกัน จะลัดคิวก็ไม่ได้ บอกเลยนะครับพี่ๆมันเข้าไม่ได้นะครับต้องเดินไปสุดนะครับวัดโพเลยแล้วนะครับ อ้อมหลายกิโลเมตรนะครับแล้วก็เดินกลับไปอีกนะครับ เดินกลับไปก็หลายโอ้โห เกินคำบรรยายนะวันนี้คนไม่รู้มาจากไหนนะครับตอนกลับจะกลับยังไงเนี่ย เยอะแยะมากมายเยอะเกิน เดินก็ต้องเดินเรื่อยๆนะครับจอดไม่ได้นะครับหยุดไม่ได้
คนไทยที่มีบัตรประชาชนเดินออกข้างไปเลยนะคะคนไทยนะ ไม่มีบัตรเดินต่อตรงนี้นะคะ น้ำมันขาย
จะเข้าแถวแล้วนะครับพี่ๆสุดท้ายเลยโอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาอัปเดตให้รับชมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปข้างในวัดจะอัปเดตให้รับชมอีกคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ FC สวัสดีครับ